สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับประมาณ 12 แท่งก็หมื่นกว่าจุดเลยทีเดียวนะครับเมื่อ week ที่แล้วนะครับเราบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high เพราะว่า Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับเพราะว่าติดแนว resistance แล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุแนวขึ้นไปนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนพักตัวอีกแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ปลายเทรนด์แล้วนะครับจะเริ่มเกิดสัญญาณที่เรียกว่านะครับ demand effective ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวในแนว resistance ต่อไปนะครับก็คือแนวต้านต่อไปก็คือค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียวนะครับอีกจากราคาปัจจุบันนะครับก็ขึ้นไปอีกสักประมาณ 5,000 จุดนะครับนะแต่นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นเทรนด์นี้นะครับเขาขึ้นมาเกือบ 20,000 จุดแล้วนะครับดังนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นอีก 5,000 อันนี้ค่อนข้างจะอยู่ปลายเทรนด์เลยทีเดียวนอกจากจะค่อยๆขยับใน step ที่ค่อยๆขยับขึ้นที่มี period แคบๆเท่านั้นนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับขึ้นมาค่อนข้างจะเป็นรูปสวยงามเลยทีเดียวนะก็ค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างแล้วนะครับค่อนข้างจะลดลงเยอะเลยทีเดียวเกือบๆจะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเลยทีเดียวเราจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อแรงซื้อนั้นลดลงนะครับกราฟก็จะไม่เดินทางต่อนะครับก็ จะเกิดการพักตัวในช่วงปลายเทรนด์ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับก็รอดูต่อไปจนถึง action ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับเมื่อ week ที่แล้วเราบอกว่านะครับมีโอกาสที่จะจบเทรนแล้วอยู่ในกรอบที่เป็น sideway สักช่วงหนึ่งแต่มันจะกระดึบขึ้นได้หรือว่า จะทำ higher high ได้ก็ต่อเมื่อนะครับจะมี action market ผลปรากฏว่าเจอแท่งเดียวนะครับเจอแท่งเดียวที่เหลือก็เป็นแท่ง เล็กๆสั้นๆป้อมๆก็คือกลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับก็ยังคงอยู่เป็น sideway ปลายเทรนนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเป็นการเบรกย่อนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า demand effective ก็เมื่อ effect เมื่อตอนวันศุกร์นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็หดตัวกลับหาศูนย์เราจะมองเห็นชัดเจนได้ว่าโมเมนตัมระยะกลางอยู่บริเวณนี้นะครับ ทำจุดที่ high ที่สุดก็อยู่บริเวณนี้นะครับก็คือสักประมาณ10,000กว่าจุดนะครับเมื่อ3 week ที่ผ่านมาแต่ week ที่แล้วนะครับเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลนี่ก็เรียนไปแล้วนะครับในนี้อยู่บทที่10นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นเหมารวมไปเลยนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับเมื่อไม่มีปริมาณการซื้อขายเมื่อไม่มี volume เราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นทางเทคนิคนั้นนะครับก็ยังคงเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลก็จะที่ไกลๆก็เป็น action market เท่านั้นนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่อยู่ปลายเทรนนะครับในระยะใกล้นะครับอาจเกิดการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะถ้าจะยังอยู่ในโซน demand zone นะครับก็ถือว่าแคบเลยทีเดียวนะครับแค่พันกว่าจุดเองสำหรับ เทรน week แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market เมื่อวันศุกร์นะครับก็ยังเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลเลยทีเดียวเมื่อ week ที่แล้วนะฮะ เอาหด week ที่แล้วนิดหนึ่งนะฮะเมื่อ week ที่แล้วนะฮะเราก็วิเคราะห์อยู่แล้วว่าเขาเกิดการพักตัวหรือการเบรกย่อในระดับหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ทั้ง week เลยนะครับก็คือจบรอบสัญญาณ pattern ฝั่งขาขึ้นเข้าสู่ pattern ที่เป็นกรอบ sideway นะครับใครเรียนไปแล้วเนาะเมื่อเป็นเทรนขาขึ้นเขาจะเกิดการพักตัวก่อนแล้วถึงจะเดินทางนะครับก็ยังพอจำกันได้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งประกอบกับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นการเคลื่อนที่ในระยะใกล้นั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เต็มตัวเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะ sideway แรงๆเลย นะครับถึงจะมี action ที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็น sideway กรอบกว้างนะครับกราฟยังไม่เดินทางนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นแต่ตอนนี้ก็กำลัง หดตัวกลับจะถึงศูนย์แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่ากำลังจะจบ action ชุดนี้เนาะ action ฝั่งขาขึ้นเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวานเป็นเอฟเฟกเนาะวันนี้น่าจะจบ action นะครับและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูว่าเรื่องของปัจจัยที่เป็น real time นะครับจะกระทบหรือว่าจะส่งเสริมเนาะหรือว่าจะขัดแย้งทำให้ลักษณะการเคลื่อนแห่งกราฟนะฮะจะเดินทางไปทางไหนอันนี้เรียนกันไปแล้วนะครับนี่บทที่2เลยนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเมื่อแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงกราฟมันก็จะไม่ขึ้นเห็นไหมฮะนะก็จะกราฟก็จะไม่ขึ้นต่อเพราะว่ามันไม่มีแรงซื้อไม่มีปริมาณการซื้อในตลาดส่วนแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเห็นไหมฮะเมื่อแรงขายมีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คือมีการปิด position ของฝั่ง sell นะครับก็ไม่มีปริมาณ volume ที่เกิดขึ้นในตลาดดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของแรงขายก็จะไม่ลงต่อเห็นไหมฮะดังนั้นก็จะ confirm ได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะเกิดการกรอบ sideway ออกข้างแบบ 100% ค่อนข้างที่ชัดเจนเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้จะต้องจบกรอบ sideway นี้ออกไปก่อนนะครับกราฟถึงจะเดินทางนะครับกราฟถึงจะเดินทางแบบนี้นะครับส่วน นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงิน นะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับที่เป็นตัวเลขฝั่ง เศรษฐกิจนะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับก็เป็นปัจจัยค่อนข้างจะแรงเลยเรียกว่าข่าว Nonfarm นะครับข่าว Nonfarm ก็คือเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่ 1 ที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับภายในต้นสัปดาห์นี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของดอลลาร์นะครับก็ยังคงมีการกระเตื้องขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่เป็น Nonfarm payroll นั้นค่อนข้างจะ ตัวเลขคาดการณ์ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวแต่ตัวเลขรวมนะครับยังคงนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการพยุงตัว ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการพยุงตัวประกอบกับนะครับเดี๋ยวมีปลายสัปดาห์นะครับก็มีการนะฮะ มีการประกาศดอกเบี้ยก็คือปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับที่เป็นตัวเลข นโยบายแล้วก็แผนการดำเนินงานนะครับยังคงคาดการณ์ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟทองคำใน week นี้นะครับก็ไม่น่าจะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลเพราะว่านักลงทุนนั้นเกิดการไม่เข้าใจเกิดการเขาเรียกอะไรไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจในตัวเลขที่เกิดขึ้นเพราะว่านะครับลักษณะทางเทคนิคกับทาง real time นั้นค่อนข้างจะขัดแย้งกันพอสมควรนะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟและตลาดทองคำใน week นี้นะครับก็ไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนสักเท่าไหร่ทำให้นะฮะราคาทองคำยังคงทรงๆนิ่งๆอยู่ในโซนนี้หรือว่าอยู่ในโซนนิ่งๆปลายเทรนนะครับก็คือปลายเทรนขาขึ้นก็คือเป็นกรอบ sideway ก่อนนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ